ผมเก็บชาติสมใจวงศ์นะครับในนามของหอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยนะครับ ที่ได้จัดกิจกรรมเพื่อชุมชนชาวขอนแก่น แล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียงทุกปี ในปีนี้ก็เช่นเคยที่ผมมาร่วมงานที่สถานีรถไฟขอนแก่นนะครับ ก็เรียกว่าเกิดประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ เบื้องต้นคือได้รู้จักว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่น เรามีคณะอะไรมีกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วในส่วนที่ใกล้ตัวก็ได้ใช้ประโยชน์ มาบริจาคโลหิต มารับวัคซีน หรือมาฝังเข็มมาทำฟันอะไรต่างๆ พวกนี้ครับ ก็ขอให้ทางมหาวิทยาลัยได้ทำกิจกรรมเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆทุกปีนะครับ ขอบคุณครับ